สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมภูมิใจแบ่งปันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมจะมาสาธิตเกี่ยวกับการวอร์มกระทะโคเรียคิงนะครับแล้วก็จะสาธิตเกี่ยวกับการทำอาหารนะครับโดยใช้กระทะโคเรียคิงนะฮะพอดีว่า อยากทำอาหารแบบ เป็นอาหารคลีนนะครับผมก็เลยลองหาข้อมูลดูจากอินเทอร์เน็ตนะครับก็มาเจอโฆษณานะครับของคุณวูดดี้หรือจากคนอื่นนะครับที่เขาใช้กระทะตัวนี้นะก็ซึ่งน่าสนใจนะฮะซึ่งกระทะตัวนี้ทำมาจากหินอ่อนนะครับผมแล้วก็ มันไม่ก่อมะเร็งแล้วก็ไม่ติดกระทะนะฮะ ดูโดยรวมแล้วค่อนข้างน่าสนใจนะฮะก็เลยลองสั่งซื้อมานะฮะ ตอนนี้ราคาที่ผมซื้อมานะครับอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทนะครับแล้วก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ ก็ประมาณสามวันเขาก็มาส่งถึงที่บ้านเลยนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเราจะต้องทำการวอร์มกระทะก่อนใช้นะครับคือการวอร์มกระทะจะจะวอร์มแค่ครั้งแรก ตอนที่เราซื้อมาเท่านั้นนะครับผมหลังจากนั้นก็ไม่ต้องวอร์มแล้วนะครับ พอเราแกะกระทะออกมาจากกล่องนะครับก่อนอื่นเรายังไม่ต้องทำอะไรนะฮะแล้วก็นำมาวอร์มได้เลยนะครับผมการวอร์มนะฮะให้เรา ตั้งไฟไม่ต้องแรงมากนะครับผม ตั้งไฟสมมุติว่าของผมเนี่ยมันมีห้าระดับนะครับผมก็ตั้งไปที่แค่ สองระดับก็พอนะครับไม่ต้องให้แรงมาก ซึ่งเราจะต้องการให้ไฟเนี่ยค่อยๆไต่ระดับความร้อนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม พอเรารอกระทะ ร้อนสักแป๊บหนึ่งนะครับให้เรานำน้ำมันนะครับ เทลงไปในกระทะนะครับก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับผม ไม่มากเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับผม ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม ซึ่งน้ำมันที่เราใช้นะครับจะเป็นน้ำมันหมูหรือน้ำมันพืชหรือน้ำมันมะกอกอะไรก็ได้นะครับไม่ไม่ไม่ได้ระบุนะครับ อ่าเมื่อเราใส่ไปแล้วนะครับรอให้น้ำมันร้อน สักครู่นะครับผม อ่าพอกระทะเริ่มร้อนนะครับตัวเจ้าน้ำมันนะฮะเราก็จะเห็นเป็นเม็ดๆนะฮะเอ่อก็เริ่มร้อนแล้วทีนี้ให้เรานะครับ เกลี่ยตัวน้ำมันนะครับ ไปให้ทั่วกระทะแบบนี้นะครับ อ่าเป็นการเกลี่ยน้ำมันนะครับแบบนี้นะฮะ อ่ะครับผมเมื่อเราเกลี่ยแล้วครับ เกลี่ยทั่วแล้วนะครับเราก็นำมาตั้งไฟให้ร้อนอีกสักครู่นะครับ หลังจากที่เราเกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะแล้วนะครับก็เราตั้งไปสักแป๊บหนึ่งรอให้ความร้อนมันคงที่นะครับหรือร้อนขึ้นมาพอสมควรนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ปิดเตาได้ครับผม หลังจากที่เราปิดเตาแล้วนะครับเราเราก็รอให้เจ้ากระทะโคเรียคิงเนี่ยนะครับเย็นตัวลงนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เรา นำกระทะไปทำความสะอาดล้างตามปกตินะครับและหลังจากนั้นจึงจะนำมาประกอบอาหารได้นะครับผม การวอร์มเจ้ากระทะโคเรียคิงเนี่ยนะครับผมเเราวอร์มเพื่อต้องการให้เจ้าตัวกระทะเนี่ยนะครับ เซตตัวหรือว่าต้องการให้ตัวกระทะนะครับมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับผม หลังจากที่เรานำกระทะโคเรียคิงทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเราก็มาเริ่มทำอาหารกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะเริ่มลองเมนูไข่ดาวก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าการที่เราทอดไข่ดาวโดยที่เราไม่ใช้น้ำมันนะครับเอ่อมันจะติดกระทะไหมนะครับผม เอ่อการที่เราใช้กระทะโคเรียคิงนะครับเราควรใช้ตะหลิวนะครับที่เป็นไม้หรือพลาสติกเท่านั้นนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวตะหลิวนะครับไปขูดนะครับถ้าเราใช้ที่เป็นโลหะนะครับ ป้องกันไม่ให้ตะหลิวเนี่ยไปขูดของกระทะนะครับแล้วเป็นร่องนะครับหรือเป็นรอยนะครับก็จะเกิดความเสียหายต่อกระทะได้นะครับหรือกระทะอาจจะมีอายุการใช้งานที่สั้นลงนะครับผม เมื่อตัวกระทะร้อนแล้วนะครับให้เราลองตอกไข่ลงไปดูนะครับ อ่าเห็นไหมล่ะครับว่าเวลาเราทอดไข่ดาวนะครับด้านหลังของไข่นะครับก็จะออกมาเรียบเนียนนะครับ โอเคครับเป็นแค่นี้นะครับไข่ดาวก็สุกนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำมันด้วยนะครับสามารถนำไปทานได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเมนูต่อไปนะครับผมจะลองสาธิตทำไข่คั่วดูนะครับว่าถ้าเกิดเรานำไข่มามาคั่วยียีดูใส่กระทะแล้วอ่ามันจะติดกระทะหรือเปล่านะครับ ผมก็จะทำการยีไปเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นกระทะทั่วไปนะครับบ้านเรานะครับเป็นแบบนี้นี่ถือว่า ติดกระทะไปแล้วนะครับไม่สามารถแงะออกนะฮะ แต่สำหรับกระทะโคเรียคิงนะครับ นี่นะครับล่อน เรียกได้ว่าล่อนเลยครับ นะฮะ นี่ครับไข่คั่ว โอเคไข่คั่วเราก็เสร็จนะฮะไม่ติดกระทะนะครับ อ่าสำหรับเมนูต่อไปนะฮะผมจะลองย่างเนื้อเนื้อหมูนะฮะเอ่อลองดูว่า จะย่างได้ไหมนะครับ ถ้าสมมุติว่ากระทะเราเลอะนะฮะเราก็ทำการเอาเช็ดชู่หรือเอาผ้านะครับ อะไรก็ได้เช็ดทำความสะอาดสักนิดนึงนะครับ อ่า เพียงเช็ดแค่นี้นะฮะท่านก็สามารถ ทำเมนูต่อไปได้เลยครับ การย่างเนื้อด้วยกระทะโคเรียคิงนะครับก็ไม่ต้องใช้น้ำมันเหมือนเดิมนะครับผม อ่าเพราะว่า ในตัวของหมูเนี่ยนะฮะก็จะมีมันอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องใส่น้ำมันเพิ่มไปอีก อ่าดูนะสังเกตนะฮะไม่ติดกระทะเลยนะครับ นี่นะครับผมนะครับสีสันน่าทานเลยนะครับผมก็สรุปได้ว่านะครับการย่างเนื้อของเจ้าโคเรียคิงนะครับก็เรียกได้ว่าทำได้ดีเลยนะครับผม อ่าสำหรับสเต็กของผมนะครับก็เริ่มสุกแล้วนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปทานสเต็กก่อนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไรนั้นนะครับฝากเพื่อนๆกดกดติดตามและกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ